กานต์เมียเสกโลโซ ฉะเมรี หยุดพูดเถอะ สงสารพ่อบ้าง ดราม่ามาต่อไม่พักสำหรับเมรี ลูกสาวนักร้องเพื่อชีวิตชื่อดังปู พงษ์สิทธิ์ คัมภีร์ ที่ออกมาประกาศตั้งท้องได้ 3 เดือน หลังเลิกรากับแฟนหนุ่มแอมมี่ โดยมีตอนหนึ่งเธอได้เปิดใจในรายการว่า พ่อไม่คุยด้วย ซึ่งตอนเด็กพ่อสอนเป็นลูกคนดังให้นิ่งเงียบ แต่หนูทำไม่ได้ ทุกวันนี้ยังไม่ได้เจอพ่อ และยังไม่ได้คุยกับพ่อเลย ขอโทษที่ทำให้ผิดหวัง ใครจะด่าจะว่ากูก็ทำเหอะ ด่าเหอะ กูยอม โพสต์ด่ามันน่ะ ไม่ได้ปกป้องผู้หญิงนะกูปกป้องไอดอลของกู พี่ปูพงษ์สิทธิ์ร้องเพลงคอนเสิร์ตจบ แต่แกไม่จบ แกเดินมากลางร้านร้องเพลงคอนเสิร์ตต่อ แฟนคลับเป็นห่วงมากเลยค่ะ ถึงน้องคะ คุณพ่อรักษาชื่อเสียงมาได้จนถึงบัดนี้ ตั้งแต่กูยังไม่ได้รู้จักกับผัวกู ใช้เพลงสุดใจมาจีบกู คือพี่ปูวะแหละเป็นกาวใจเลย เขารู้ดี แต่ไม่อยากจะด่าลูกสาว เพราะว่ามันก็กระทบจิตใจคนเป็นพ่ออีกแหละ แต่ก็ได้ขอร้องน้องว่าหยุดเถอะ ไปอยู่กับพ่อ พ่อร้องเพลงคอนเสิร์ตทุกวัน หาเลี้ยงทุกคน ครอบครัวน้องมีต้องเป็น10 พี่ปูจะโกรธกันก็ไม่เป็นไร การขอพูดนิดเดียวนะ การที่น้องออกมาไลฟ์ตั้งท้อง3เดือน ก่อนที่จะบอกพ่อแม่ แค่นี้ก็รู้แล้วว่ามันคืออะไร ทุกคนรู้ไม่ต้องพูด สงสารพ่อ พี่ปูสดใสร่าเริง โดยปกติน่ารักมากินข้าวที่บ้าน การชอบแหย่กันหยอกอะไรของพี่ก็ไม่รู้ พี่ต้องสดใส คนนั้นกลับคืนมาหาการหน่อยนะ จำได้ทุกเหตุการณ์ที่เราพบกัน ขอโทษนะคะที่เสือกเรื่องของคนอื่น แต่มันอดไม่ได้ จบละโพสต์สุดท้ายเรื่องนี้ ลูกอย่าอ้างถึงพ่อเลย จงสำนึกผิดจริง รักพ่อมากๆนะคะ แม่เสือกแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ ใครจะด่าก็ด่าเถอะ ไม่ไหวละ สงสาร เห็นที่ไรก็สงสารพ่อ พอจบ แยกย้ายกัน อาจจะเป็นเพราะสันดานของการเสียเรื่องครอบครัว ถ้าอะไรเรื่องครอบครัวแล้วแม่งไม่ไหวอะค่ะ โดนมาปีครึ่ง โอ้โห ผิดพลาดอย่างสูง จะไม่ทำอีกแล้ว สำนึกผิดทุกอย่างคนเดียว สาบานเลยค่ะ